ผมให้ผู้ชมฟังเสียงของหลังคา นี่ นี่คือเสียงของหลังคา ทีนี้แดดหุบ แดดหุบครับ เมฆบังแดด ไม่ได้มีก้อนกรวด ไม่ได้มีเม็ดทราย ไม่ได้ฝนตก แต่เราได้ยินเสียงเป๊าะแปะเป๊าะแปะเป๊าะแปะ มันเกิดจากหลังคาลั่นนะครับ หลังคาของ เอ่อ หลังคา Metal sheet ที่บ้านผม ซึ่งมันเป็นทุกครั้งที่แดดออก แดดหุบก็ลั่น แดดออกก็ลั่นนะครับ วันนี้จึงหาวิธีว่าทำอย่างไรให้เสียงหลังคาลั่นลดลง มันเกิดจากหลังคา ที่เป็น Metal sheet ได้รับความร้อนและมีการขยายตัว จากนั้นมันก็จะยืดตัว เกิดแรงกดแรงเบียดเสียดสี แล้วเกิดเป็นเสียงดังขึ้นมา ผมปีนขึ้นไปบนหลังคาตอนเช้าตรู่ตอนที่ยังไม่ร้อน เอาประแจเบอร์แปดขึ้นไปหนึ่งตัว ทำการคลายสกรูยึดแผ่น Metal sheet คลายออกประมาณหนึ่งส่วนสี่แต่บาง บางอันอาจจะต้องคลายมากกว่านั้นหนึ่งส่วนสองรอบ แต่บางอันอาจจะไม่ต้องคลายนะครับ ผมเลือกจุดที่มีการขันแน่นมาก สังเกตได้จากยางที่บี้แบน คลายออกมานิดหนึ่ง จุดไหนที่หลวมอยู่แล้วก็ไม่ต้องคลาย ที่ด้านใต้หลังคา ผมใช้สเปรย์หล่อลื่น ฉีดบริเวณจุดสัมผัส ระหว่างแผ่น Metal sheet กับโครงหลังคา สเปรย์ที่ใช้เป็นสเปรย์หล่อลื่นนะครับ ก็ นำมาใช้ฉีด เดี๋ยวรอให้แดดออก แล้วแดดหุบ ตอนประมาณตอนเที่ยงๆนะครับ และเราจะมาเช็คอีกทีว่าเสียงจะลดลงไปบ้างไหม ตอนนี้บ่ายสองโมงนะครับ บ่ายสองโมงกว่าๆ เป็นช่วงเวลาที่แดดจัด และมีเมฆด้วย ปกติเวลานี้เนี่ยผมจะถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอตรงนี้ไม่ได้เลย เพราะว่าพอมีเมฆผ่านพอแดดจัดเนี่ย หลังคาจะยืดหดแล้วก็หลังคาลั่นเป๊ะปะติดเข้าไปในวิดีโอก็ทำให้ท่านผู้ชมอาจจะรู้สึกรำคาญนะครับ ตอนนี้หลังจากแก้ไขมาแล้วท่านผู้ชม ดูครับว่ามีเสียงหรือเปล่า อันนี้คือเสียงจากไมโครโฟนจริงๆนะครับ และ มีเสียงหึ่งๆจากพัดลมระบายความร้อนเครื่องชาร์จแบตเตอรี่จากโซลาร์เซลล์เบาๆเพียงเท่านั้นเองแล้วก็เสียงนกที่อยู่ต้นไม้ แต่เสียงหลังคา แทบจะไม่มีความจริงคือมีแต่มีเบามากๆผมว่าหายไปประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นก็คือ ใต้หลังคา ส่วนที่มีฉนวนความร้อนเนี่ยผมยังไม่ได้เปิดหลังคาแล้วก็หล่อลื่น ถ้ามีเวลาแล้วผมหล่อลื่นส่วนนั้นเนี่ยก็คงจะเงียบไปได้มากกว่านี้นะครับ ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะเคยได้ยินมาว่าก็หลังคาลั่นเป็นเรื่องปกติปล่อยทิ้งไว้ไม่นานมันก็เซ็ตตัวเข้าที่ไม่ลั่นคำตอบคือผมต่อเติมหลังคาส่วนนี้มามากกว่าสามปีลั่นตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับตอนนี้ก็ เงียบแล้วนะครับหลังจากวันนี้ผมก็สามารถถ่ายคลิปที่ตรงส่วนตรงนี้ของบ้านได้ตลอดเวลาไม่ต้องกังวลว่าเสียงหลังคาจะติดไปในวิดีโออีกต่อไปนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่กังวลว่าเวลาผมไปคลาย น็อต คลายสกรูที่ยึดแผ่น Metal sheet แบบนั้นจะทำให้น้ำรั่วหรือเปล่าคำตอบคือผมไม่ได้คลายทุกจุดนะครับผมเลือกดูอันไหนที่มันบี้แบน ก็คลายขึ้นมาครึ่งรอบนะครับเพราะว่าเวลาช่างเขาประกอบเขาใช้ สว่านกระแทกแบบนี้ บางทีเขาเบรกไม่ทันพอเบรกไม่ทันมันขันแน่นเสียจนแผ่น Metal sheet เนี่ย กดกับส่วนของแปหลังคามากเกินไปผมก็เพียงคลายออกเล็กน้อยนะครับก็คิดว่าน้ำคงไม่รั่วนะครับท่านผู้ชมถ้ามีข้อแนะนำข้อคอมเมนต์เพิ่มเติมก็สามารถเขียนคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมวันนี้ลาไป